อิโอกะพอใจไฟป้องกับฟุคุนากะ มุ่งเป้าแชมป์โลกหนึ่งเดี่ยวรุ่น 115 ปอนด์ คาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลก รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBO ชาวญี่ปุ่น ได้เปิดแถลงข่าวหลังการชก1วัน ตามธรรมเนียมของประเทศญี่ปุ่น พร้อมยอมรับว่าการชกกับเรียวจิ ฟุคุนากะ เมื่อวันสิ้นปีที่ผ่านมานั้น เป็นไฟที่ยากไฟหนึ่ง โดยทางอิโอกะได้เปิดแถลงข่าวในแบบออนไลน์ ด้วยใบหน้าที่บอบช้ำพอสมควร พร้อมกับกล่าวว่า แน่นอนว่าผมตั้งใจที่จะเอาชนะน็อกหรือชนะคะแนนเขาให้ได้แบบสวยๆ แต่ที่สำคัญที่สุด ผมก็เป็นผู้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน จะน็อกหรือคะแนน ไม่ว่าจะขาดลอย หรือสูสีเฉียดฉิว สำคัญก็คือผมไม่แพ้ก็เป็นพอ และหลังจากนั้นเขาก็ตอบคำถามที่ว่าการชกกับฟุคุนากะนั้นที่เป็นมวยซ้ายเหมือนกับการจำลองชกกับเจอวินอันคาฮาร์ดหรือไม่ ที่ต้องมีการสลับตัวจากการล้มแชมป์โลกกับทางอิโอกะออกไปก่อน ตามมาตรการการปิดประเทศของรัฐบาลญี่ปุ่นนั้น มันทำให้อิโอกะต้องพบกับความยากลำบากหรือไม่ ซึ่งทางอิโอกะนั้นก็ได้ตอบว่า ผมเองนะไม่ได้รู้สึกว่าการชกกับมวยซ้ายจะทำให้เกิดความยากลำบากกว่าการชกกับมวยขวาแต่อย่างใดเลยนะ ส่วนการชกไฟหน้าที่คาดว่าจะได้กลับมาประกบคู่กับอันคาฮาร์ดอีกครั้ง อันเป็นการล้มแชมป์โลก2สถาบันในพิกัด 115 ปอนด์ ทางอิโอกะก็ได้ยืนยันว่า ผมต้องการไฟล้มแชมป์โลกมากที่สุดในปี 2022 นี้ และผมก็ไม่หยุดกับการเป็นแชมป์โลก2สถาบันเท่านั้น ผมเองมองไปถึงการเป็นแชมป์โลกหนึ่งเดียวในรุ่นนี้เลยทีเดียว อิโอกะกล่าวปิดท้ายนั่นเอง